ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าสาระดีนะครับ การก่อกำเริบคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยเป็นสงครามกองโจรที่กินเวลาตั้งแต่ปี 2508 ถึง 2526 สู้รบกันระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยและรัฐบาลไทยเป็นหลัก สงครามเสื่อมลงในปีพ.ศ. 2523 หลังรัฐบาลประกาศนิรโทษกรรม และในปีพ.ศ. 2526 พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยจึงเลิกก่อการกำเริบ ต้นคริสตทศวรรษ 1950 นักคอมมิวนิสต์ไทย 50 คนเดินทางไปกรุงปักกิ่ง ที่ซึ่งได้รับการฝึกด้านอุดมการณ์และการโฆษณาชวนเชื่อ ในปีพ.ศ. 2504 กลุ่มผู้ก่อการกำเริบขบวนการประเทศลาวขนาดเล็กแทรกซึมเข้าภาคเหนือของประเทศไทย มีการจัดระเบียบกลุ่มพรรคคอมมิวนิสต์ท้องถิ่น และมีการส่งอาสาสมัครไปยังค่ายฝึกในประเทศจีน ลาวและเวียดนาม ในการฝึกมุ่งไปยังการต่อสู้ด้วยอาวุธและยุทธวิธีการก่อการร้าย ระหว่างปีพ.ศ. 2505 ถึง 2508 ชาวไทย 350 คน รับการฝึกนาน 8 เดือนในเวียดนามเหนือ เดิมทีกองโจรมีปืนคาบศิลาจำนวนจำกัด ตลอดจนอาวุธฝรั่งเศส จีน และญี่ปุ่น ในครึ่งแรกของปีพ.ศ. 2508 ผู้ก่อการกำเริบลักลอบนำอาวุธที่ผลิตในสหรัฐ 3,000 ชิ้น และเครื่องกระสุน 90,000 นัด เข้าจากประเทศลาว สินค้าเหล่านี้เดิมจะส่งให้กองทัพลาวที่สหรัฐหนุนหลัง แต่ถูกขายให้ผู้ลักลอบส่งออก แล้วแลกเปลี่ยนอาวุธให้แก่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยแทน ระหว่างปีพ.ศ. 2504 ถึง 2508 ผู้ก่อการกำเริบลอบฆ่าทางการเมือง 17 ครั้ง พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยยังไม่เปิดฉากสงครามกองโจรเต็มขั้นจนฤดูร้อนปีพ.ศ. 2508 เมื่อพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเริ่มปะทะกับฝ่ายความมั่นคง มีบันทึกรวม 13 ครั้งในช่วงนั้น ครึ่งหลังของปี 2508 มีเหตุการณ์ความรุนแรงอีก 25 ครั้ง และตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2508 พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเริ่มปฏิบัติการที่ซับซ้อนมากขึ้น รวมทั้งการซุ่มโจมตีกองลาดตระเวนของตำรวจที่จังหวัดนครพนม ในปีพ.ศ. 2509 การก่อกำเริบลามไปส่วนอื่นของประเทศไทย แต่เหตุการณ์การก่อกำเริบ90% เกิดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2509 โฆษกกลุ่มแนวร่วมรักชาติไทยเรียกร้องสงครามประชาชนในประเทศไทย แถลงการณ์นั้นเป็นเครื่องหมายการยกระดับความรุนแรงในความขัดแย้งนี้ และต้นเดือนเมษายน 2509 ผู้ก่อการกำเริบฆ่าทหาร 16 นาย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 13 คนระหว่างการปะทะในจังหวัดเชียงราย มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงรวม 45 นาย และพลเรือน 65 คนเสียชีวิตจากการโจมตีของผู้ก่อการกำเริบในครึ่งแรกของปีพ.ศ. 2509 ปรีดีพนมยงค์ได้รับข้อเสนอว่าทางการจีนพร้อมเปิดสงครามกลางเมืองคอมมิวนิสต์ในไทยเพื่อให้ปรีดีกลับไปมีอำนาจในประเทศไทย โดยขอแลกกับการเพิ่มสิทธิให้แก่ชาวจีนในประเทศไทย แต่เขาปฏิเสธ หลังกองทัพปฏิวัติชาติพ่ายในสงครามกลางเมืองจีน กองพลที่ 49 ข้ามพรมแดนเข้าสู่ประเทศไทยจากมณฑลยูนนาน ทหารจีนบูรณาการเข้ากับสังคมไทยอย่างรวดเร็ว และเข้าร่วมการค้าฝิ่นที่ได้กำไรงามภายใต้การคุ้มครองของข้าราชการฉ้อฉล การค้ายาเสพติดเป็นแหล่งรายได้สำคัญของประชากรท้องถิ่น ขณะเดียวกัน ทหารคณะชาติยังให้ความร่วมมือกับรัฐบาลระหว่างปฏิบัติการต่อต้านการก่อกำเริบ ในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2510 เกิดสงครามฝิ่นเมื่อผู้ปลูกฝิ่นไม่ยอมจ่ายภาษีให้พรรคก๊กมินตั๋ง กำลังรัฐบาลเข้าร่วมความขัดแย้งนี้ด้วย โดยทำลายหมู่บ้านจำนวนหนึ่งแล้วย้ายถิ่นฐานผู้ต้องสงสัยว่าเป็นคอมมิวนิสต์ประชากรที่ย้ายใหม่นี้เป็นทหารเกณฑ์ใหม่สำหรับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ในเดือนกุมภาพันธ์และสิงหาคม พ.ศ. 2510 รัฐบาลดำเนินการตีโฉบฉวยต่อต้านการก่อการกำเริบจำนวนหนึ่งในกรุงเทพมหานครและธนบุรี จับกุมสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้ 30 คน รวมทั้งเลขาธิการพรรคนายธง แจ่มศรี มีการจับกุมตามมาในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2511 รัฐบาลวางกำลังกว่า 12,000 นายในจังหวัดภาคเหนือของประเทศไทย ในเดือนมกราคม 2515 ดำเนินปฏิบัติการนาน 6 สัปดาห์ ซึ่งทำให้ผู้ก่อการกำเริบเสียชีวิตกว่า 200 คน ฝ่ายรัฐบาลมีทหารเสียชีวิต 30 นาย และได้รับบาดเจ็บ 100 นาย ปลายปีพ.ศ. 2515 กองทัพตำรวจและอาสารักษาดินแดนเผาถังแดงพลเรือนกว่า 200 คนซึ่งถูกกล่าวหาว่าสนับสนุนคอมมิวนิสต์ในตำบลแหลมทรายจังหวัดพัทลุง คาดว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นผู้สั่งการ ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของรูปแบบการละเมิดอำนาจของกองทัพและหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายระหว่างปฏิบัติการต่อต้านการก่อกำเริบที่ป่าเถื่อนในปีพ.ศ. 2514 ถึง 2516 ซึ่งทำให้มียอดพลเรือนเสียชีวิต 3,008 คนทั่วประเทศ ผู้ที่ถูกฆ่าทั้งหมดถูกกล่าวหาว่าทำงานร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย จนถึงเวลานั้น ผู้ต้องสงสัยคอมมิวนิสต์ที่ถูกทหารจับกุม ปกติถูกยิงข้างถนน มีการริเริ่มเทคนิคถังแดงภายหลังเพื่อกำจัดหลักฐานใดๆ ผู้ต้องสงสัยจะถูกทุบตีจนหมดสติ ก่อนถูกทิ้งลงในถังน้ำมัน แล้วเผาทิ้งทั้งเป็น ถังแดง 200 ลิตร มีตะแกรงกั้นเหล็ก โดยมีไฟด้านล่าง และผู้ต้องสงสัยอยู่ด้านบน วันที่ 6 ตุลาคม พศ 2519 ท่ามกลางความหวาดกลัวคอมมิวนิสต์ยึดประเทศเช่นเดียวกับที่เกิดในเวียดนาม ตำรวจและกำลังกึ่งทหารโจมตีการเดินขบวนของนักศึกษาฝ่ายซ้าย ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประมาณการอย่างเป็นทางการระบุว่ามีนักศึกษาถูกฆ่า 46 คน และได้รับบาดเจ็บ 167 คน ตั้งแต่ปี พศ 2522 ท่ามกลางความเจริญของลัทธิชาตินิยมไทย และความเสื่อมของความสัมพันธ์จีนเวียดนามภายในพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเกิดการต่อสู้อย่างรุนแรง สุดท้ายฝ่ายนิยมเวียดนามแยกตัวออกไป ตั้งกลุ่มแยกต่างหากชื่อพรรคใหม่ ความพยายามยุติการก่อกำเริบนำสู่นิรโทษกรรม ซึ่งประกาศเมื่อวันที่ 23 เมษายน พศ 2523 นายกรัฐมนตรีเปรม ติณสูลานนท์ลงนามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 66/2523 คำสั่งนี้มีผลสำคัญต่อความเสื่อมของการก่อกำเริบในปี พศ 2526 หลังจากนั้นการก่อกำเริบก็ถึงคราวยุติ